สิบบาทพศสองห้าสามสามจะมาขายสามแสนถ้าแท้นะคะเกินสามแสนก็ซื้อได้ค่ะเน้นย้ำนะคะถ้าเป็นสามสามแท้เกินสาม ป้านาถมีเหรียญมาให้ช่วยพิจารณาค่ะช่วยช่วยป้านาถดูหน่อยนะคะเหรียญนี้มีความเห็นว่าเป็นอย่างไรนะคะทักบอกป้านาถหน่อยค่ะป้านาถดูคนเดียวแล้วป้านาถดูไม่ขาดค่ะช่วยป้านาถดูหน่อยค่ะคอมเมนต์มาค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะทุกคน เหรียญสิบบาทที่ระลึกปีกาญจนาภิเษกปีสองห้าสามเก้าถามกันมาเยอะมากเลยค่ะว่ารับซื้อไหมราคาเท่าไหร่เหรียญนี้จำนวนผลิตเยอะค่ะถึงหนึ่งร้อยแปดสิบล้านเหรียญไม่รับซื้อนะคะเหรียญนี้ไม่รับซื้อค่ะ รับซื้อเหรียญสิบบาทสตางค์ทอนดูพศเท่านั้นค่ะราคารับซื้อตามนี้ค่ะสิบบาทสองห้าสามหนึ่ง ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน สี่หนึ่งหกสิบบาทสี่สองยี่สิบบาทสามสี่ยี่สิบบาทสี่สามสิบห้าบาทห้าสามสิบห้าบาทรับซื้อตามภาพเลย สิบบาทพศสองห้าสามสามจะมาขายสามแสนถ้าแท้นะคะเกินสามแสนก็ซื้อได้ค่ะเน้นย้ำนะคะถ้าเป็นสามสามแท้เกินสาม ป้านาถมีเหรียญมาให้ช่วยพิจารณาค่ะช่วยช่วยป้านาถดูหน่อยนะคะเหรียญนี้มีความเห็นว่าเป็นอย่างไรนะคะทักบอกป้านาถหน่อยค่ะป้านาถดูคนเดียวแล้วป้านาถดูไม่ขาดค่ะช่วยป้านาถดูหน่อยค่ะคอมเมนต์มาค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะทุกคน รับซื้อเหรียญห้าสิบสตางค์ทองเหลืองค่ะห้าสิบสตางค์เหรียญหมุนเวียนสตางค์ทอนปัจจุบันนี้เลยนะคะรุ่นทองเหลืองค่ะห้าสิบสตางค์ทองเหลืองพศสองห้าสามศูนย์ราคา แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ค่ะตังทอนปกติปัจจุบันนี้เลยนะคะรุ่นทองเหลืองค่ะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ทองเหลืองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ค่ะรับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ค่ะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์หมุนเวียนปัจจุบันนี้นะคะเป็นรุ่นทองเหลืองค่ะยี่สิบห้าสตางค์ทองเหลืองพศสองห้าสี่สองค่ะรับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ รับซื้อเหรียญสิบบาทสตางค์ทอนดูพศเท่านั้นค่ะราคารับซื้อตามนี้ค่ะสิบบาทสองห้าสามหนึ่ง ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน สี่หนึ่งหกสิบบาทสี่สองยี่สิบบาทสามสี่ยี่สิบบาทสี่สามสิบห้าบาทห้าสามสิบห้าบาทรับซื้อตามภาพเลย เหรียญห้าบาทสตางค์ทอนรับตังทอนมาก่อนใช้ไปดูเพียงพศเท่านั้นค่ะไม่ต้องดูอะไรตรงไหนทั้งหมดเลยค่ะดูเพียงพศผลิตเท่านั้น ห้าบาทพศสองห้าสี่ศูนย์มีมูลค่าเหรียญละ สามพัน บาทค่ะซื้อจริงค่ะซื้อทุกร้าน เหรียญห้าสิบสตางค์ทองเหลืองค่ะดูเพียงพศเท่านั้นค่ะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เหรียญห้าสิบสตางค์พศสองห้าสามศูนย์ค่ะรับซื้อจริงค่ะรับซื้อทุกร้านค่ะขายร้านไหนก็ได้ค่ะราคา หนึ่งหมื่น บาทค่ะสามศูนย์ เหรียญสิบบาทนะคะสิบบาทหมุนเวียนค่ะพศสองห้าสามหนึ่งตามภาพนี้นะคะราคารับซื้อเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทค่ะ ราคารับซื้อเหรียญละนะคะไม่ผ่านใช้ค่ะเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทค่ะสามหนึ่ง เหรียญสิบบาทสตางค์ทอนพศสองห้าสามหนึ่งค่ะเน้นย้ำนะคะพศสองห้าสามหนึ่งราคารับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทค่ะผ่านใช้รับซื้อห้าร้อยไม่ผ่านใช้สวยๆค่ะรับซื้อ หนึ่งพัน บาทค่ะซื้อจริง